สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวออนพารวย channel นะคะ กับแนวทางหวยฮานอยสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ ก่อนไปรับชมสาวออนขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจให้นะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเม้นต์ด้วยนะคะสำหรับเมื่อวานนะคะ ที่สาวออนให้ไปก็เด่นที่หกนะคะ แล้วก็เด่นที่แปด วิ่งรูดเม็ดเดียวแปดนะคะ เมื่อวานนี้ก็ เข้าคู่เดียวนะคะ สายรูดวิ่งเมื่อวานนี้ ตัวเด่นมาหมดนะคะ ตัวเด่นเด่นที่แปดเนาะ ตัวเด่นมาแค่แปดเนาะพี่พี่ เอฟ ซี กับขอโทษขออภัยนะคะ มาสายวิ่งรูดเม็ดเดียวนะคะแปดเนาะสำหรับ ตัวที่เข้าก็จะเป็นแปดเจ็ดนะคะแปดเจ็ดนี่มาในรอบพิเศษนะคะ เป็นเลขบนนะคะ มาตรงๆนะคะ แต่ไม่ใช่ตัวที่สาวโอนชอบเนาะก็เข้าสายวิ่งรูดคู่หนึ่งนะคะ มาในรอบพิเศษก็ยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ ถ้าใครหยิบจับสายวิ่งรูดไปเป็นแนวทางนะคะแปดเจ็ด ก็เข้าในรอบ พิเศษไปนะคะสำหรับ หวยฮานอยสูตรหนึ่งเม็ดเดียวของวันที่ยี่สิบห้าเดือนห้าสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ เอ่อสำหรับ เลขตารางนะคะ เลขตารางก็จะเข้านะคะ เข้าหนึ่งนะคะ เลขตารางหนึ่งนี่มาในเลขหลักร้อยนะคะ มาตั้งแต่รอบเฉพาะกิจถึงรอบ เอ่อ วี ไอ พี เลยนะคะหนึ่งนี่มาในหลักร้อยเนาะ เลขห้านี่ก็มาในหลักหน่วยนะคะ เสียดายเนาะ สำหรับแนวทางเลขตารางก็เข้าเนาะเข้าสี่ห้าห้าสี่นะคะ เลขตารางมาในรอบปกตินะคะ ก็ยินดีกับพี่ๆ เอฟ ซี ด้วยนะคะ ถ้าใครหยิบจับเลขตารางไปเป็นแนวทางนะคะสำหรับวันนี้นะคะหวยฮานอยสาวออนให้เด่นไปที่เจ็ดนะคะ เม็ดเดียวแล้วก็เด่นที่หนึ่งสายวิ่งรูดเม็ดเดียวสาวออนวิ่งรูดที่เจ็ดนะคะ ถ้าใครชื่นชอบก็สามารถตามได้เนาะ ก่อนไปรับชมนะคะสาวออนก็มีคำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิด ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นชื่นชอบแล้วค่อยตาม สำหรับตัวที่ชอบนะคะ ในสูตรหนึ่งเม็ดเดียวเดี๋ยวสาวออนจะเน้นให้นะคะ เป็นความชอบส่วนตัวเด้อพี่ๆ เอฟ ซี ชื่นชอบแล้วค่อยตามกันเนาะ ถ้าใครไม่ชอบตารางเออถ้าใครไม่ชอบสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ แนะนำจับตารางไปเป็นแนวทางได้นะคะ จับคู่วินวินกันได้เนาะในเลขตารางเนาะสำหรับแนวทางสูตรหนึ่งเม็ดเดียวสาวออนก็ให้เลขตารางไปด้วยนะคะ สำหรับตารางนะคะ มาดูกันเนาะว่าตารางที่สาวออนจะให้ไปมีตัวไหนบ้าง ก็จะมีเจ็ดนะคะ แล้วก็หนึ่ง สี่นะคะ แล้วก็ศูนย์ สองนะคะ แล้วก็ สามนะคะ เลขตารางในวันนี้เนาะ สำหรับตัวเด่นในเลขตารางนะคะสาวออนก็ให้เด่นที่เจ็ดแล้วก็หนึ่งนะคะ พี่พี เอฟ ซี ตัวที่ชอบในสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ เจ็ดหนึ่งนะคะ คู่แรก แล้วก็เจ็ดสาม เจ็ดเก้า เจ็ดหก เจ็ดสี่นะคะ สำหรับ ตัวที่สาวออนชอบเนาะในสูตรหนึ่งเม็ดเดียววันนี้นะคะ ก็ขออวยพรให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมเฮงๆรวยๆปังๆนะคะ ขอให้เจ็ดมาตั้งแต่รอบ เฉพาะกิจถึงรอบ วี ไอ พี เลยนะคะ โชคดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ